ขอพระคุณพระเจ้าที่อาทิตย์นี้ข้าพเจ้าได้มีโอกาสมาร่วมนมัสการพระเจ้ากับพี่น้องที่จากอิมมานูเอลอีกครั้งหนึ่งและก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับโอกาสที่ทางคณะธรรมกิจและคริสตสมาชิกได้ให้โอกาสข้าพเจ้ามีส่วนในการรับใช้พระเจ้าในอาทิตย์นี้ในคริสตจักรแห่งนี้นะคะขอพระคุณพระพรนั้นกลับไปสู่พี่น้องคริสตจักรทุกๆท่านนะคะ ก่อนที่เราจะฟังพระวจนะของพระเจ้าให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าขอพระคุณและสรรเสริญพระองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดในฟ้าสวรรค์ ขอพระคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ร้องเพลงถวายเกียรติแด่พระองค์ และข้าพเจ้าทั้งหลายก็จะฟังถ้อยคำของพระองค์ในเวลานี้ขอพระเจ้าทรงเปิดตาใจให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสำรวจชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายที่จะฟังถ้อยคำของพระองค์ประทานสมาธิที่ดีมีใจจดจ่อจ่อต่อถ้อยคำของพระองค์ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายจะอธิษฐานมอบทูลขอเวลานี้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงเราทั้งหลายในเช้าวันนี้จะอยู่ในพระธรรมมัทธิว พระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบหก ข้อที่สามสิบหกถึงสี่สิบหกนะคะ พระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบหกข้อที่สามสิบหกถึงสี่สิบหก ข้าพเจ้าจะอ่านให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังนะคะ แล้วพระเยซูคริสต์พาสาวกมาที่แห่งหนึ่ง เรียกว่าเกสเสมานี แล้วตรัสกับสาวกของพระองค์ว่า จงนั่งอยู่ที่นี่ ขณะเมื่อเราไปอธิษฐานอยู่ที่โน่น พระองค์ก็พาเปโตรกับบุตรทั้งสองของเสเบดีไปด้วย พระองค์ทรงโศกเศร้าและหนักพระทัยนัก จึงตรัสกับเขาว่าใจของเราเป็นทุกข์แทบจะตาย จงเฝ้าอยู่กับเราที่นี่เถิด แล้วเสด็จดำเนินไปอีกหน่อยหนึ่งก็ซบพระพักตร์ลงถึงดินอธิษฐานว่าโอ้พระบิดาของข้าพระองค์ถ้าเป็นไปได้ ขอให้ถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์เถิด แต่อย่างไรก็ดีอย่าให้เป็นไปตามใจปรารถนาของข้าพระองค์ แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ จึงเสด็จกลับมายังสาวกเหล่านั้นเห็นเขานอนหลับอยู่และตรัสกับเปโตรว่าเป็นอย่างไรนะ ท่านทั้งหลายจะคอยเฝ้าอยู่กับเราสักทุ่มเดียวไม่ได้หรือ ท่านทั้งหลายจงเฝ้าระวังและอธิษฐานเพื่อท่านจะไม่ต้องถูกถูกทดลองจิตใจพร้อมแล้วก็จริงแต่กายยังอ่อนกำลังอยู่ พระองค์จึงเสด็จไปอธิษฐานครั้งที่สองว่า ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ถ้าถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์ไม่ได้ และข้าพระองค์จำต้องดื่มแล้วก็ให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ครั้งเสด็จมาก็ทรงเห็นสาวกนอนหลับอยู่และเขาก็ลืมตาไม่ขึ้น จึงทรงละเขาไว้เสด็จไปอธิษฐานครั้งที่สาม เหมือนคราวก่อนๆอีกแล้วเสด็จมายังพวกสาวกตรัสว่า ท่านจะนอนต่อไปให้หายเหนื่อยอีกหรือเวลามาใกล้แล้วบุตรมนุษย์จะต้องถูกอายัดไว้ในมือคนบาป ลุกขึ้นไปเถิดผู้ที่จะอายัดเรามาใกล้แล้ว พี่น้องที่รักท่านได้ฟังพระคำตอนนี้ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินแต่ทุกครั้งที่เราฟังถ้อยคำของพระเจ้าจะเป็นของสดใหม่สำหรับเราอยู่เสมอ เวลานี้เราทั้งหลายอยู่ในช่วงของเทศกาลเข้าสู่ธรรม เป็นช่วงเวลาที่ชีวิตของผู้เชื่ออย่างเราเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ใช้ชีวิตใคร่ครวญถึงพระวจนะของพระเจ้า จากพระคริสตธรรมคัมภีร์ ระลึกถึงพระคุณของพระเจ้าและระลึกถึงชีวิตของพระเยซูคริสต์ในการทำ พระราชกิจต่างๆและในการทนทุกข์ของพระเยซูคริสต์ ที่พระเยซูคริสต์นั้นได้ถูกทุกข์ทนทุกข์ทรมานและก็รับโทษบาปแทนเราที่บนไม้กางเขน นับตั้งแต่วันพุธรับเท่าจนกว่าจะถึงวันอีสเตอร์ รวมระยะเวลาสี่สิบวัน การที่สังคมคริสตจักร ใช้ตัวเลขสี่สิบ และนึกถึงเหตุการณ์สำคัญต่างๆในประวัติศาสตร์ที่พระเจ้าทรงกระทำพระราชกิจอันมีพระคุณต่อประชากรของพระองค์ อย่างเช่นพี่น้องรู้ไหมคืออะไรบ้าง เช่นอันที่หนึ่งพระเจ้าทำให้ฝนตกเป็นเวลาสี่สิบวันสี่สิบคืนในสมัยของโนอาห์ อย่างที่สองคือพระเจ้าให้ชนชาติอิสราเอลนั้นอยู่ในถิ่นทุรกันดารเป็นเวลาสี่สิบปี ก่อนที่เขาจะเข้าสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญา และอันที่สามคือโมเสสเป็นเหตุการณ์ที่โมเสสขึ้นไปบนภูเขาซีนายเพื่ออธิษฐานและอดอาหารเป็นเวลาสี่สิบวันสี่สิบคืนเช่นเดียวกัน และอันที่สี่ เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เราทั้งหลายไม่สามารถที่จะมองมองข้ามไปได้ ก็คือพระเยซูคริสต์ได้เข้าไปในถิ่นทุรกันดารเพื่ออธิษฐานอดอาหารและใช้เวลาสร้างสัมพันธภาพกับพระเจ้าพระบิดา พระเยซูคริสต์ใช้เวลาถึงสี่สิบวันสี่สิบคืนเช่นเดียวกัน พระวจนะของพระเจ้าที่เราได้ยินในเช้าวันนี้ที่ข้าพเจ้าได้อ่านให้ท่านทั้งหลายฟังเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสวนเกสเสมานี และเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ยากจะลืมได้ เป็นเหตุการณ์อันน่าอัศจรรย์และแสดงถึงความรัก ความเมตตา ของพระเจ้า และเป็นเหตุการณ์แรกที่เด่นอยู่ในความทรงจำ ก็คือการตัดสินใจของพระเยซูคริสต์เองที่ต้องเผชิญกับความตายในชีวิตของพระองค์ พระคัมภีร์บันทึกว่าพระองค์นั้นได้ตั้งหน้าไปยังเยรูซาเล็ม เราเชื่อว่าการมุ่งสู่เยรูซาเล็มซึ่งพระองค์แน่พระทัยแล้วว่า พระองค์นั้นจะไปเจอกับความตายที่นั่น เป็นการเดินตามน้ำพระทัยของพระเจ้า พระบิดาในชีวิตของพระเยซูคริสต์ แม้ว่าพระองค์จะทรงทราบว่าอนาคตข้างหน้า จะลงเอยอย่างไร นี่คือความเชื่อที่หนักแน่นมั่นคงไม่หวั่นไหว อันแสดงถึงความเด็ดเดี่ยว กล้าหาญของพระเยซูคริสต์เจ้า พระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ข้าพเจ้าจะให้หัวข้อเทศในเช้าวันนี้ว่า เด็ดเดี่ยวกล้าหาญมุ่งสู่น้ำพระทัย มีอะไรบ้างให้เรามาเรียนรู้ด้วยกันในเช้าวันนี้ ประสบการณ์เด็ดเดี่ยวกล้าหาญของพระเยซูคริสต์ ชี้ให้เราได้เห็นดังนี้คือหนึ่งพระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้บุกเบิกความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ ก็คือว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้บุกเบิก ทางแห่งการตัดสินใจที่จะติดตามพระเจ้า แม้อุปสรรคคือความตายขวางกั้น ข้างหน้าก็ตาม ดังนั้นคริสเตียนอย่างเรา ผู้เชื่อวางใจในพระเจ้า เราจึงรับกำลัง เพราะเรามีเพื่อน ไม่ใช่เราไปคนเดียวเรามีเพื่อนของเรามีบุคคลผู้บุกเบิกนำหน้าของเราไปก่อนแล้วเราจึงไม่กลัวในการติดตามพระเจ้า แต่มั่นใจ แม้จะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตามในชีวิตของเรา เราจะไม่หวั่นไหวเผชิญกับทุกสภาพเหตุการณ์ชีวิตที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราโดยอาศัย พระคุณของพระเจ้าที่มีอยู่ในชีวิตของเรา คริสเตียนอย่างเรา จึงสามารถพูดได้ว่า ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้า พี่น้องบางครั้งสิ่งเหล่านี้ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าบางครั้งอะถ้ามีเหตุการณ์อย่างหนึ่งที่กระทบในชีวิตในครอบครัวเรา มันเป็นอะไรที่ยากแสนยากสำหรับชีวิตของเราที่จะติดตามพระเจ้า ถ้าเราไม่มีความเชื่อที่หนักแน่นมั่นคงในองค์พระผู้เป็นเจ้าพอเราสามารถที่จะละทิ้งความเชื่อของเราและหลงหายไปจากทางของพระเจ้าได้ เด็ดเดี่ยวกล้าหาญมุ่งสู่น้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างที่สองคือความเป็นมนุษย์และความเป็นพระเจ้าของพระเยซูคริสต์ ในความเป็นมนุษย์ พระเยซูคริสต์กลัวความตายพี่น้องเขาก็กลัวเหมือนกัน ใครๆก็ทราบว่าความตายบนไม้กางเขนเนี่ยเป็นความทุกข์ทรมานแค่ไหน ที่ ถูกเอาคนเนี่ยมาให้เราเนี่ยถูกตรึงเนี่ยพี่น้องพี่น้องเราหลับตานึกภาพตัวสมสมมติว่าเราอ่ะจะถูกตรึงทั้งที่เรามีความรู้สึกอยู่อ่ะ เราจะมีความรู้สึกแบบไหน ในขณะนั้นที่เรากำลังจะถูกตรึงเนี่ยเราจะกลัวขนาดไหน ใช่ไหมคะ ตะปู ตอกที่ฝ่ามือฝ่าเท้า กับเนื้อไม้และยกเราขึ้นให้เราห้อยอยู่ในนั้น พี่น้อยเรานึกสภาพของเรา พระเยซูคริสต์ ทรงยอมตายเพื่อเราที่บนไม้กางเขนนั้น แต่ในขณะเดียวกันพระเยซูคริสต์ นำความทุกข์ทรมานทั้งกายใจของพระองค์เนี่ย มาสู่การอธิษฐานกับพระเจ้า พระเยซูเห็นภาพแล้วว่าภาพเนี้ยที่ถูกตรึงเนี่ยเป็นชีวิตของพระองค์ที่ต้องเจอแน่ๆในขณะที่ทุกข์พระเยซูคริสต์ไปอธิษฐานกับพระเจ้าพระบิดา พระเยซูคริสต์พูดว่า เราเป็นทุกข์แทบจะตายพี่น้อง พระเยซูพูดอย่างนี้เราเป็นทุกข์แทบจะตาย พระองค์หมดแรงกายแรงใจ ในขณะนั้น ทรงซบกายลงถึงดิน เหงื่อท่วมกาย เหมือนดังโลหิต ไม่มีทางอื่นแล้วพี่น้องนอกจากทางนี้ทางเดียวเท่านั้นที่พระเยซูคริสต์จะต้อง เดินทางไปสู่ทางนี้ ในความเป็นมนุษย์พระเยซูคริสต์ อธิษฐาน ขอให้จอกแห่งความทุกข์นั้นเลื่อนพ้นไปจากพระองค์ แต่ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าพระบิดา พี่น้องถามว่าโอกาสที่พระเยซูคริสต์จะหนีนั้นมีไหม พี่น้องคิดว่ามีไหม มี เพราะว่ายังมืดอยู่ที่พระเยซูคริสต์ไปสวนเกสเสมานีเป็นเช้ามืดที่ยังไม่มีใครตื่น พระเยซูคริสต์หนีก็ได้เพราะไม่มีใครเห็น ใช่ไหมคะ จะหนีไปก็ได้เพราะไม่มีใครเห็น ความมืดก็คงเป็นเกราะกำบังที่ดีที่สุด ไม่มีใครจับได้ว่าพระเยซูคริสต์หนี แต่พระเยซูคริสต์นั้นได้ถามตัวเองว่า เราจะหนีหรือ เราจะหนีจากเหตุการณ์เหล่านี้หรือ พี่น้องลองนึกภาพนะถ้าวันนั้นครั้งนั้นพระเยซูคริสต์หนีไป ไม่ยอมตายเพื่อเราเพื่อพวกเรา ชีวิตของเราปัจจุบันนี้เป็นแบบไหน ผู้เชื่อมีสภาพแบบไหน และในฐานะพระเจ้า ความเสียสละชีวิต เพื่อช่วยคนทั้งปวงให้รอดจากความผิดบาปนั้นมีชัยเหนือความเห็นแก่ตัว ของพระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระเยซูคริสต์เสด็จมาบังเกิดเป็นมนุษย์ก็เพื่อร่วมทุกข์ร่วมสุขกับมนุษย์ และเพื่อนำชัยชนะที่หลุดพ้นไปสู่ความสุขสันติสะอาดและชอบธรรมในองค์พระผู้เป็นเจ้า ความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญมุ่งสู่น้ำพระทัยประการที่สาม พระเยซูคริสต์ อธิษฐานจนสุดชีวิตของพระองค์ การซบกายลงถึงดินเป็นการอยู่กับพระเจ้า ยามทุกข์ยาก อย่างยากที่จะหาอะไรเปรียบไม่ได้พี่น้อง ทุกข์นั้น หนักหนาสาหัส จนแทบรับไม่ไหว การอธิษฐานของพระเยซูคริสต์ในสวนเกสเสมนีแสดงให้เราเห็นชัดว่า วิญญาณของพระเจ้า และวิญญาณของพระเยซูคริสต์ในขณะนั้นน่ะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน การซบหรือการสยบลงเป็นการยอมจำนนต่อพระเจ้า เป็นการอธิษฐานใคร่ครวญที่จะให้ทุกอิริยาบถดำเนินอยู่ในความรู้สึกว่าพระเจ้าอยู่ด้วยพระเจ้าอยู่เคียงข้างเรา ในยามทุกข์ยากพระเยซูคริสต์เป็นทุกข์ พระองค์ต้องการเพื่อนที่เห็นใจ เพื่อนที่อยู่ใกล้ชิด เพื่อจะให้กำลังใจพระองค์และเพื่อให้ความทุกข์นั้น เพื่อให้เพื่อนของเขาเนี่ยรับทราบ ความทุกข์ของพระองค์ พระเยซูคริสต์ทำยังไง ก็ได้พาเพื่อน คือสาวกของพระองค์ไปด้วยในสวนเกสเสมนี แต่อนิจจาพี่น้อง มาหาพวกเขาทีไร พวกเขาหลับหมดทุกครั้ง อาหารที่รับประทานกับพระเยซูคริสต์ มื้อสุดท้ายคงจะอร่อยเนาะพวกสาวกกินเยอะไปหน่อยก็เลยง่วงนอน หลับตลอด ทิ้งให้พระเยซูคริสต์นั้นต้องเผชิญกับความทุกข์ใจโดยลำพัง จนพระองค์มาเตือนในนาทีสุดท้ายว่า ให้เราไปกันเถิด ศัตรูกำลังใกล้เข้ามาแล้ว ศัตรูในที่นี้ก็คือกลุ่มทหารที่ยูดาสอิสคาริโอตเป็นผู้นำมา กว่าพวกสาวกจะรู้ตัวว่า ศัตรูกำลังจะมานั้นก็สายไปเสียแล้วเพราะว่า พวกทหารนั้นได้มาถึงที่พวกเขาอยู่แล้ว ประสบการณ์เด็ดเดี่ยวกล้าหาญของพระเยซูคริสต์ เป็นการตัดสินใจอย่างแน่วแน่ที่จะ ให้ชีวิตของพระองค์เป็นไปน้ำพระทัยของพระเจ้า วันนี้เวลานี้ พระเยซูคริสต์ทรงเรียก ร้องให้ผู้เชื่อวางใจในพระองค์ดำเนินชีวิตที่สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้าโดยมีเงื่อนไขอย่างน้อยสามประการด้วยกัน เงื่อนไขอันแรกคือ เต็มใจที่จะเอาชนะตนเองหรือปฏิเสธตัวเอง เอาชนะตัวเองหรือปฏิเสธตัวเองความหมายก็คือว่าการปฏิเสธตัวเองคือใช้คำว่าไม่ กับตัวเองให้มากที่สุด คือไม่ทำตามใจปรารถนาของตัวเองเป็นหลัก หรือเอาตามใจที่เราคิดเป็นประการหลักสำคัญ เอาชัยชนะเช่นนี้เราเรียกง่ายๆว่าการเอาชนะความเห็นแก่ตัวของเรานั่นเอง อาจารย์เปาโลกล่าวในโรมบทที่สิบสองข้อที่สิบกล่าวว่าจงรักกันฉันพี่น้องส่วนการที่ให้เกียรติแก่กันและกันนั้นจงถือว่าผู้อื่นดีกว่าตัว การยอมเสียสละเวลาเพื่อความสนุกสนานของเราที่เราแทนที่เราจะเอาความไปใช้เวลาความสนุกสนานของเราเอาเวลานั้นมารับใช้พระเจ้าในคริสตจักรของพระเจ้า เอาเวลาว่างของเราหรือพักผ่อนหย่อนใจที่เป็นส่วนตัวของเรามาใช้ในคริสตจักรให้เกิดประโยชน์มากที่สุด พี่น้อง ง่ายๆในการรับใช้เช่น ออกไปเยี่ยมเยียมผู้เจ็บป่วย ผู้พิการ ผู้หลงหาย ผู้ผิดหวังผู้เศร้าโศกผู้ที่ถูกทอดทิ้ง สุ่มเสี่ยงต่างๆมากมาย ที่เราสามารถให้กำลังใจและให้คำหนุนใจให้กับคนเหล่านั้นได้ บางครั้งเราสิ่งเหล่านี้เราจะพบได้ในคนในครอบครัว พี่น้องสมาชิกในคริสตจักรเพื่อนร่วมงานของเรา เพื่อนที่อยู่ในชุมชนของเรา ดังที่พระเยซูคริสต์ได้กล่าวไว้ในมัทธิวบทที่ ยี่สิบห้า ข้อที่ สามสิบห้า สามสิบหก และข้อที่ สี่สิบ ได้กล่าวไว้นี้ว่า เพราะว่าเมื่อเราหิวท่านทั้งหลายก็ได้จัดหาให้เรากิน เรากระหายน้ำท่านก็ให้เราดื่ม เราเป็นแขกแปลกหน้าท่านก็ต้อนรับเราไว้ เราเปลือยกายท่านก็ให้เรา เสื้อผ้า นุ่งห่ม ให้เราเมื่อเราเจ็บป่วยท่านก็ได้มาเยี่ยมเอาใจใส่เรา เมื่อเราต้องจำอยู่ในพันธนาการท่านก็มาเยี่ยมเรา ซึ่งท่านได้กระทำแก่คนใดคนหนึ่งในพวกพี่น้องเหล่านี้ ถึงแม้จะต่ำต้อยเพียงใด ก็ตาม ก็เหมือนได้กระทำแก่เราด้วย พระเยซูคริสต์เป็นแบบอย่างในการที่ดีในการรับใช้ในการทำทำภารกิจในคริสตจักร ในด้านการรับใช้ทุกๆด้านให้กับเราเพราะฉะนั้นแน่นอนในชีวิตของเราเนี่ยเราจะเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ในทุกด้านเป็นไปไม่ได้ แต่อย่างน้อยในหลายๆด้านอาจจะมีสักด้านหนึ่งที่เป็นความสามารถของเราในการรับใช้พระเจ้า แต่ละคนมีความสามารถต่างกันมารวมกันก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดในงานพันธกิจคริสตจักรของเรามากยิ่งขึ้น เราอย่ามองว่าการรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรเป็นหน้าที่ของคนใดคนหนึ่ง แต่ให้เรามองว่าทุกอย่างนั้นเป็นส่วนรวม ทำคนเดียว บางอย่างอาจเกิดผลแต่ไม่ดีที่สุดแต่หลายๆคนรวมกันจะเกิดผลที่ดีที่สุดและยอดเยี่ยมที่สุดและได้รับการอวยพระพรจากพระเจ้ามากมาย และเงื่อนไขอย่างที่สามก็คือเต็มใจที่จะเสียสละชีวิตและตามพระเยซูคริสต์ ตามพระเยซูหมายถึงการเชื่อฟังและทำตาม คำ ของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ตามพระเยซูเป็นการเดินตามรอยเท้าของพระเยซูคริสต์ที่เรียกว่าทางแห่งกางเขน หรือทางแคบ ซึ่งนำไปถึงความรอดและชีวิตนิรันดร์ เปาโลได้เป็นพยานแก่เราไว้ในพระธรรมฟีลิปปีบทที่สองข้อที่แปดถึงข้อที่สิบเอ็ด ได้กล่าวไว้นี้ว่า พระองค์ก็ทรงถ่อมพระองค์ลง ยอมเชื่อฟังจนถึง ความมรณะ กระทั่งความมรณะที่กางเขนเหตุฉะนั้นพระเจ้าจึงได้ทรงยกพระองค์ขึ้นอย่างสูงและได้ประทานพระนามเหนือ นามทั้งปวงให้แก่พระองค์ เพื่อ เพราะพระนามนั้นทุกเข่าในสวรรค์ ที่แผ่นดินโลกใต้พื้นแผ่นดินโลกจะ คุกเข่าลงกราบพระเยซูและเพื่อนทุกลิ้นจะยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าอันเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าพระบิดาของเรา พี่น้องที่รัก วันนี้ ให้เราอธิษฐาน ใช้เวลาใคร่ครวญทบทวนความหมายของการติดตาม พระเยซูคริสต์เจ้าในชีวิตของเรา ว่าที่เรากำลังก้าวเดินตามรอยเท้าของพระเยซูคริสต์นั้นเราได้เอาชนะตัวเอง และแบกกางเขนทุกวัน และตามพระเยซูอย่างจริงๆหรือเปล่า หรือแค่ตามแบบ แค่ปากของเราเท่านั้น แต่ใจของเราไม่ไปด้วย ให้เราสำรวจชีวิตของเราให้พระเจ้าสำรวจชีวิตของเรา ในช่วง สี่สิบ วันเข้าสู่ธรรมนี้ เพื่อเราจะได้ไม่ตามกระแสของโลก แต่ตามพระองค์ตามความหมายดังกล่าวขั้นต้นที่ข้าพเจ้าได้พูดให้พี่น้องได้ทราบ เพื่อการเข้าสู่ธรรมจะนำเราติดตามพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริง และจะได้รับการอวยพระพรจากพระเจ้า